Winter is coming.
ฮัลโหลทุกคน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงความสนุกบางส่วนจาก live stream Twitch ของ Snowbelle นะคะ สามารถติดตามการ stream สดเพื่อรับชมความสนุกได้ก่อนใคร และพูดคุยแบบเรียลไทม์ได้ที่ช่อง twitch dot tv slash snowbellex เจอกันนะคะ เขาบอกให้คอนเทนต์เล่น
โอ้
sup ห้าแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องออกของ sup ห้าคนนี่
โอ้ยโอเค
ใช่ค่ะพีจี
อนุญาต
เออ คิดจี้อย่าไปจิตมาก คอนเทนต์คือ support ห้าคนแต่ไม่ได้แปลว่าของจะต้อง
โอ้โห
sup ดูแต่ละคนดิ rune damage ทั้งนั้นอะอีเนี่ยมาเอาอะไร เนี่ย อีเนี่ยมาเอาอะไร
เฮ้ยท่านผู้นำท่านผู้นำ
ดูแล้ว มีแสงส่องด้วยนะดูดิ
อืมท่านผู้นำ
นำเทรนนำเทรน
ช่วยด้วยค่ะพบคนหิวแสงค่ะ
ฮะ
พบคนหิวแสงค่ะ
อยู่แสงจริง
หิวแสงอีเซนน่าคือหิวแสงเออเออมอกาน่าตอนนี้แกงเวลสิบแปดนะคะสู้
โอเคค่ะอยู่ไม่ถึงค่ะไม่ต้องมาแกงค่ะ
สู้ๆนะคะ
โอ้ยไปเล่นคนเดียวเถอะแม่
มึงมันมันมาเวทกูมันมาเวทกูอีพาอีพาหลงวันมันมาเวทกู
บอกกันหน้าหรือยีนะ หลวงพี่กาโตะป่ะ
เอออีพาหลงวันมันมาเวทหลวงพี่หลวงพี่ไม่เอาอะไรอ่ะไม่ให้นะ
ต้องเอาทัวกะอ่ะไม่งั้นมันไม่เลื่อนไม่ลดหรอก
ไม่ให้มึงหรอก
โอ้
ไม่เอาอะไรต้นเกม
อีพระมันจะตายแล้วเมื่อกี้มัน
ดึงไม่โดนแล้วแหละผมขอโทษ
อุ๊ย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 อิโซลกลับมันมัน
โทรเก้ามา
มันไม่กลับประพรพันธ์
ใช่ใช่มันมาเฮ้ยอันติกูมาแล้วไอ้เหี้ยมึงเจอกู
ประพรพันธ์ประพรพันธ์หนูไม่กลับเหรอลูก
โอเคทีนึงดิเออเออดึงทีนึงดิเออเอา
ประพรพันธ์ไม่มีสมัยนะ
มิดเลนจะเป็นคนไทยหรือเปล่าเป็นคนไทยก็มาช่วยกันหน่อย
คนไทย
อ๋อไม่อยากเกิดเป็นคนไทยเลยไม่ช่วยแล้ว
มือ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 
อ้าว
ไม่มีสมัยไม่มีสมัยอ้าว
เฮ้ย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 แก
มาเอาอะไร มาเอาอะไรอ่ะ
แกเทคไม่โดนเออเจอพลังดังเข้าไปเจ๊เป็นไง
เอาเอา ไม่
อ้าว
กูร้องไม่โดนอีเหี้ย
ผมก็ดึงไม่โดน
ใช่ค่ะอ่า
เออพลังแห่งดาร์คเวทไอ้เหี้ย
เออกันบ้านก่อน
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
เอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ก็ได้โอ้โหมึงนี่ตลอดเลย
อ๋อนี้ก็ได้นี่ก็ได้เอาสักตัว
โอ้โหวุ่นวายตีมาตีมาตีมา
เออเออเออ
เออ เดี๋ยวนะ มันไม่มีอ่ะมันไม่มีอ่ะ
เออเออมองกันหน้ากลางติดปุ๊บหนีหมดเลย
<laughs> วงแตกกันหมดแม่งเลยพอติดปุ๊บอีนี่นี่โดดออกตลอดเลยอ่ะน่ารำคาญมากเลย
โอไปเรียกโอนี่จังมาแล้วอะโอนี่จัง
นี่โอนี้ตังโอนี้ตังกูใส่อันติค่ะกูใส่กูใส่โลค่ะไม่โดนหรอกจ้าโอ๊ยโอ๊ย
วันนี้
โอ้ยไม่ได้ตั้งใจ <chuckles>
มีคนค่ะมีคนโยนค่ะมีคนอันติออกจากเรา
เดจาวูอะเดจาวูมากเลยเหมือนมันเคยเกิดขึ้นอีกแล้ว
พายุกีอ่ะพายุกีแกงมากเลยอ่ะแฟมิลี่ทำลายกันเองอ่ะ
มึงลงมา
ไม่ถึงอ่ะ
เออ
รอมันรอมันรอมัน
เออ อะไรวะคอมโบอะไรวะตาย
เออเหมือนคอมโบเราอ่ะจะดีนะแต่มันแกงกันเองมันดึงนู่นดึงนี่สลับไปมาแล้วมันก็หลุดล็อกอ่ะ
ถอย
ถอยแล้วนี่
พอค่ะ
มันดึงไปคนละทิศคนละทางเลยอะดิ
เออ
มึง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 มายิงนะ
มันตีวับ
เออ
กูต้อง
เอาเลยอ่ะเอาเลยอ่ะ
<laughs> กูเล่นผิดคนแล้ว
ไม่เข็ด ไม่เข็ดเตะกูกี่ครั้งไม่เคยเตะกูปิวเลยกูใส่โล่ตลอดชีก็พยายามจะเตะกูให้ได้เนาะ
จริงเอาผิดตัวอะไรอีดอก
เอาโล่ไปล็อกมันเนี่ยมันมีคนแกล้งกันอ่ะอีดอก
อ๋อ เออ
ล็อกอ่ะสวยเอาโล่ไปสวย
อ้าวกูมากูมาทำไมวะ
คอมโบไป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 ใครซ่า
ไปเอาตัวกลางเฮ้ยใครสั่งไปเอาอีเหี้ยนี่แหละ
มาทุกซอกทุกมุมนี่ไง
อยู่นี่สวย
ไม่ต้องมาตืบตืบตืบ
กูชอบอ่ะตึ๊บตึ๊บตึ๊บมึงดึงไปเรื่อยๆมึงดึงไปเรื่อย
<laughs> เห็นลีซินไปอีดอกดึงอะไรก่อนถอย
ๆนี่
เฮ้ยตายตาย
มันฮิวมันฮิวเพื่อนเลือดมันเหลือน้อยแล้วมันก็โดนไปเลยสิคะเออก็โดนไปเลยสิคะเออ
เฮ้ย
สวยสวยเฮ้ยมึงมึงโดนตึ๊บตึ๊บตึ๊บอีกแล้วอ่ะ
กู
มอร์กาน่าป่าใครนำครับ
เออ Queen of the Coven the spy of the new world
อู้อู้อู้
เอ
อ่า
เออไม่แกล้งกันแล้ว
อ
อู้
ไม่แกล้งแล้วไม่มีคนเอาใส่โอเค
เออ Queen of the Coven เวอร์ เฮ้ยพวกเราอเวนเจอร์รวมพลัง ลีซินอยู่นี่ลีซินอยู่นี่ลีซินอยู่นี่ เจอกูนี่ส่ง
อีเลทินยังไม่เข็ดเหรอ
ส่งต่อความสนุกอืมอีนี่ตาย
<laughs>
สงสารนะแม่
กูเห็นอีลีซินเข้ามากระโดดถีบทีไรตายอย่างนี้ทุกทีเลย
เออ ส่งต่อความสนุก
กูกลับไปกันนะ
ได้ได้เดี๋ยวกูเอามังกร
เฮ้ยพวกเราเริ่มพังงาดแล้วเหรอ
พังงาด อะไรพังงาดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
อีได
ขำๆแกล้งขำแกล้งขำมันรู้อยู่แก่ใจ
เออขำแห้ง ขำแห้ง
ใช่พังงาดแล้วพังงาดแล้วพังงาดแล้ว
พังงาดเอา
พังงาดแหละแต่แค่มันเหล่าป้อม
เออแล้วยิงมันแล้วยิงมัน
โอ๊ย
ลมสวยมาก ความสวย
ไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
ลาด
จะไปไหน
ดอก
ลาดเลยกูบอกเลยว่าลาด
ไอ้ซัพพอร์ต ไอ้สาวฟรีเลยนะ
อืมเมาอะไร เมาอะไร <laughs> มันโดดเข้ามาทำไมเมาอะไร
ไอ้สาววงถอยอ่ะ
มาเอาดีไปเอาดีไปลุมมันดี
ไอ้เหี้ยมเหล่าป้อมเก่งอ่ะ
เอาปะ
คนหรือปวกวะเนี่ย
ตาย
สักที
ดันล่างได้เลยมึงอ่ะ
ต้องโดนสักที
มาสิ
อาสออย่า
เอ๊ะดอก
อาสออย่า
ไม่ยังไม่ทันอะไรพูดอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยตัวเอง
โอ้ยนั่นไงโดนเตะหน้าเลยเป็นไงล่ะ
บึ้ม
ดูพลังดาเวทไอ้เหี้ยรู้จักเปล่า
มึงได้
ทำอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่าง
ไม่รู้จักอ่ะ
เรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องทำอะไร
โอ้แม็ก
ดันดันต่อ
ดันต่อได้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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
มึงหรือว่ากลับมึงกลับ
ไม่ไม่มีใครสั่งนะ
อุ้ย
ได้ได้ยิงไปยิงไปยิงไปมันจะตายแล้วมึงอ๋อเห็นไหมกูบอกแล้วมึงอยู่กับกู so powerful ทุกคนอเวนเจอร์รวมตัวอเวนเจอร์รวมตัว
มึงชอบบอกกูทุกคนอย่าเพิ่งรอก่อน
ตือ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 
แม่มาแล้ว
ตือตือตือ
สกาเลตวิทมาแล้ว
แม่เดินไวมาก
ไหนลงอยู่วะเฮ้ยกูออกเลน
แม่เดินไวมากเพราะแม่เอาลูนวิ่งไวมา ไปเลย
เอโยนโยน
จะไประวังตรงนี้
หุยเกือบโดนนะน่ะ
อุ้ยด้านหลัง
เอาหลังก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็เอาอันนี้ก็ได้
ทันแน่เดินไม่ทันแน่
เอามังกรเดี๋ยวไอ้ใครค่ะไอ้ใครสาหร่อยอย่าตามมันจะรู้ล่อ
มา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  ใครสาอร่อยเอามังกรเอามังกรเอามังกร
เป็นทีม ทีมปวกปะเนี่ย
เออรีบเอามังกรแล้วก็รีบกลับดีกว่า
ช่วยกันยิงเลยนะ มึงยิงช่วยกูหน่อย
อืมอันอันอีโจกิ่งโจกิ่งชอบชอบ
กูได้ค่ะ ไม่ต้องมาแย่งค่ะกูได้ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ใครสาหร่อยอ่ะ
นี่ค่ะกลับบ้าน
แต่แต่กูดันเอง
เออมีใครสาอร่อยวะ ลุมมันลุมมันลุมมัน มึงแรงนะ
กูสวย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปขนาดนั้นอย่าพึ่งไปขนาดนั้นจริง
เราใช่เดี๋ยวมันลอย
โอ้ย โอ้
ๆนี่โอมาแล้วเนี่ย
แม่เดินเร็วมาก
เดินเร็วสิเอา
กระโปรงจะหลุดแล้ว
เอา เอารูนเดินเร็วมาเอาอะไรมาเดินไม่เร็ว
แม่อย่าไปไกล
เอาไปเดินแกงเนี่ยแหละ
โอ๊ยยังไปไม่ถูกเลย
สวย
จริงๆตอนนี้น่าจะออกหาเทนอ่ะ
ยอด
นี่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 
ถ้าได้ยิงถามขนาดเนี้ย
นี่นี่อีอีเบลนี่มันอยู่คนเดียว สวย เราเก็บได้ทีละคนอะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยช่วยด้วย
โอ๊ย ไปไม่ถึงอะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่ สมมติหน้า
สวย
เอาผิดคนและอีควาย
เจอเลยจ้ะ ลุมต่อ
โอ๊ยมันได้ทุกอย่าง
ตามไม่ทันตามไม่ทันตามไม่ทัน
เอาโล่ไปเอาโล่ไป ลุมมัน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 
มีใครสามมาตีบ้าง
มีใครสาดตีบ้านวะ ตายไป
มันเอาบ้านไปหมดเลยอ่ะ
อืม
นิ่งเออ
ร้องขันบ้านสุดใจเวอร์
<chuckles> ป้อมโล้นเวอร์
ป้อมโลนมาก
มันเต็มเลยอะ แต่กันทันไหมอะ
สวย
ไอ้เหี้ยไทยฟูเอพีเอ้ย
สวย ได้หมดได้หมดได้หมด
โอ้โหสวยจัด
เลิศ สวยมึงกันบ้านไปเลยเดี๋ยวกูเอามังกรกัน แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเพื่อนแป๊บเดียว
กลับมาช่วยคนหนึ่ง ดอก แต่ตีป้อมนะออกไป
โอ๊ยป้อม ป้อมป้อมโอ้ยอีเซนน่ายิงไม่ทันอีเซนน่ายิงไม่ทันใช่ไหมคะ
ส่งมาช่วยคนหนึ่ง
เฮ้ยดัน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 
ควาย ช่วยกูด้วย
อีเซนน่ายิงไม่ทันค่ะ
อีดอก
อีเซนน่ายิงไม่ทันค่ะ
ตีกูออกเวทเหี้ยตีแทงๆเลย
บ้านแบบไม่ไหวแล้วไอ้ดอกบ้านบอกว่าจะพังแล้ว โดดมาดิโอ้ยไม่ต้องโดดค่ะ ยิงเข้าไปหาเอง
กูโดดไปเองเออ
เข้าไปหาเองค่ะไม่โดดค่ะ
กูรอเล่นกูรอเล่น
กันบ้านดีกว่ากันบ้านดีกว่าเราบวกในบ้านดีกว่า
ถอยเลย
ถ้าไฟตาเนี่ยน่าจะ
เออ
เออ
จบอะ
ถ้าเราชนะนะก็น่าจะจบแต่ของกูแล้วอย่าลืมกดยาเด้อ
ไอ อีนี่เอาอะไรอ่ะ
เออ นั่นแหละมาเอาเลย ไปแล้วอ่ะ
อัลติหนีไปแล้ว
งง
โอ๊ย คุณต้องโดน
มึงอย่าไปลึก
เออตายไปเลย
บ้าง
ตายไปเลยเจอกูกระชาก
เฮีย
อ่ะ
มึงมึงมึงโอ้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 ยิงโอไปยิงโอยิงโอยิงโอ เออยิงไปยิงฟรีไป <laughs> มึงต้องไปช่วยเขาต้องไปช่วยเพื่อนต้องไปช่วยเพื่อนต้องไปช่วยเพื่อน
ไม่หน่อยช่วย
หนุ่มๆตายหมดแล้วหนุ่มๆตายหมดแล้ว
การบ้านก่อนการบ้านก่อนการบ้านก่อน หนุ่มๆตายหมดแล้วเหรอ เหลือสามสาว มีใครสาดนี่ ต้องโดนอันนี้มั้งเราตีรู้จับอ่ะ อันนั้นตีจับมัน กำลังเดินไปด้วยความเร็วสูง
สูงมากๆเลย
ใครเฝ้าบ้านไม่มีใครเฝ้าบ้านเลย
สูงจริง
มึงไม่ทันอ่ะไม่ทันก็ถอยมา
ไม่อะไม่ทันก็ถอยจันนาโดนไล่ละจันนาโดนไล่ละ ลมเลยลมเลยลมเลยเดี๋ยวเดินกลับไปช่วยเดี๋ยวเดินกลับไปช่วย ต้องกลับไปการบ้านเดินยาวเลยเดินยาวเลยเดินยาวเลย
มันจ้องจะหลอกบ้านอย่างเดียวเลยทุเรศ ดูไม่ได้ก็ดันบ้าน
เออซุนไม่ได้ก็ดันบ้านไปสิค่ะ มาละ
เนี่ยไอ้ไอ้พวก ไอ้พวกปลวก เลิกตีบ้านสักที
เอาอะไร เลิกตีบ้านสักทีค่ะ
ไอ้พวกมะเร็ง
หนูว่าน่าจะยื้อไม่นานแล้วแหละลมหายใจเฮือกสุดท้ายแล้ว
โดนจ้า ฆ่ามัน
ไปเลย
ใครสาอีกใครสาบนใครสาบน
กำลังไป ทุกคน
สวย เออ กันกันไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวเบลเดี๋ยวเบลมังกรให้เอาไปเอามังกรให้นาตีรุ้นมามากับเราได้เปล่า ถ้าไม่แน่ใจก็กันบ้านข้างในก่อนก็ได้เดี๋ยวไปคนเดียวเดี๋ยวตายเดี๋ยวโดนใบพื้นตาย
เฮ้ยมันเข้าเหรอ
เฮ้ย
มาเลยมาเลยมารีบเลย มึงถอยเลยมึงถอยเลยกูบอกให้ถอย
ไอ้ไอ้สามตัวนั้นยังไม่เกิดเลยยังได้อยู่
อย่ามั่นต่ออย่ามั่นต่อ
บอกขอแค่นี้กว่าตอนนี้ก็จะยิง
เออออกขาเค้นเถอะจริงๆยิงไม่ทัน ดีครับคุณเบลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลิตา
มานาผมไม่เหลือแล้ว
มันมาละมันมาละ
สวยกลับบ้านเลย อย่าเพิ่งฮะ
โอ๊ย
อุ้ยนิดเดียวเองอ่ะถ้า จริงๆฉันน่าจะสู้ได้นะเมื่อกี้อะ
บัฟมังกรแล้วสู้เลยบัฟมังกรแล้ว
ได้ปะ
โอ้ยพลาดมังกรเลยอ่ะได
<laughs> ฆ่าให้ละ
โอเค
ฆ่าละหนึ่งตัว
ได้ตายแค่สองตัวเองเหรอ
เออ ปังมาก
มันเพิ่งเกิดมานะไอ้พวกยาโอะรีซินโยเนะเพิ่งเกิด
เออยิงแบบฉ่ำไปแล้ว
มันต้องมีคนหล่อยแน่ๆเลยอ่ะ อุ้ย
เอามาดิลีซิน
มันต้องเพิ่งคีบแล้ว
มึงเตรียมกลับอ่ะกูว่ามึงกันได้นะ
โยเนะไปละ
นี่
โหแม่งวิ่งวิ่งกันหัวหดเลย
สวย
เออเจอพลังแห่งมังกรไปที่
กลับบ้านกลับบ้านไปกันคนนึง
มึงกะ
กลับบ้านแล้วใช่ไหม เดี๋ยวกูดันเอง ไหวไหมน่ะ
ไม่
เราต้องต้องมีคนกันบ้านอ่ะ
ได้มึงกลับมึงควรกลับคนเลย
ได้ได้เดี๋ยวกูกลับเดี๋ยวกูกลับ
กูตีเอง เราตีรู้กลับด้วย
เว้ยเว้ยเว้ย ทันไหมน่ะจะนาช่วยหน่อยจะนาใส่โล่หน่อย
ไหวปะวะ
โอ้ ปัง ไม่ให้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไหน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 
กูไม่ให้ค่ะ มึงยิงบ้าน มึงยิงบ้าน ยิงบ้าน ยิง ยิง ยิง
เอาตายหมดแล้วนี่หว่าเอ้า
ขอครับ การยา
ยิง
กลับ
ยา
ตายหมดแล้ว
มาทำไมวะ
ยิง
ฟิลฟิล
กูกลับมาทำไมวะ
ยิง ยิงไป
ปาเต้นรอละ
ยิงสักที
ไม่อยู่ในทีม
เย้
กลับมาทำไมวะ
ขโม
มันฟลิกเกอร์ได้ไงอะครับน้องๆ
ย
เป็นไงคอนเทนต์
โหคอนเทนต์ได้แล้วเนี่ย ได้คลิปนี้แล้วคอนเทนต์ซับ
ไปโรบอกไปโรบอก
ซับห้าขอบคุณนะคะ
กูเข้า
อ๋อให้มา
กดไลค์ใครดีวะเนี่ยเยอะ
ไม่เป็นไรไปเลยให้ไปเลยให้ไปเลยตบแล้วพักกินน้ำเออตบแล้วพักกินน้ำ
ไอ้สโนเบลสโนเบลเผาฉ่ำเกิน
เออ ต่ำสุดอีนี่
ลุ้นแทนสนุกมาก เดี๋ยวเจอกันใน YouTube นะคะคลิปนี้
อุ๊ย
และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ นั่นก็คือคุณอาร์เดนเมลอน คุณฟีนิกซ์ศูนย์เก้าเจ็ด คุณน้องไม่กินผัก คุณชิบะเอลี่ คุณแองเจิลเดนไมคุณไลแลก คุณฟันแฟก คุณไม้เด็กซ่า คุณโพเอตบอสซี่ คุณห้าห้าบ้า คุณเดอะพีเฟิร์ส คุณเบิร์สเนทเฮาส์ คุณ Irelyn สิบเจ็ด คุณ Jayvaa คุณเซพาคิน และคุณริวสี่สิบแปดนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ